วันนี้เราก็จะมารีวิวท่อ Akrapovic แบบมีเซอร์โวกับไม่มีเซอร์โวกันนะครับเพื่อนๆว่าเสียงมันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มันมีอะไรที่แตกต่างกันนอกจากที่มีเซอร์โวหรือไม่มีเซอร์โวกันนะเพื่อนๆเราก็มาดูเลยดีกว่าข้อดีของท่อที่มีเซอร์โวเนี่ยมันคือเท่าที่ผมเข้าใจนะคือมันเป็นตัวควบคุมเปิดปิดวาล์วไอเสียของท่อเป็นหลักเนาะซึ่งการทำงานของมันก็คือตัวที่มันมีเซอร์โวเนี่ยเมื่อเราไม่ได้บิดคันเร่งอ่ะเซอร์โวก็จะไม่ทำงานก็คือวาล์วมันจะถูกปิดเสียงมันก็จะเงียบนะเพื่อนๆแล้วก็เวลาวาล์วเปิดอ่ะเมื่อเราบิดคันเร่งหรือว่าเราเปิดคันเร่งอ่ะหรือว่ายิ่งบิด คันเร่งมากๆอ่ะเพื่อนๆวาล์วมันก็จะยิ่งเปิดออกมากเพื่อทำให้ท่อของ Akrapovic เนี่ยคายไอเสียออกมาได้มากขึ้นนะเพื่อนแล้วก็คำถามทั่วไปที่เพื่อนๆถามกันมาเยอะก็คือท่อที่มีเซอร์โวกับที่ไม่มีเซอร์โวเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียและต่างกันยังไงนะท่อที่มีเซอร์โวเนี่ยมันจะมีอัตราการเร่งรอบต้นมากกว่าท่อที่มันไม่มีเซอร์โวนะถ้าการที่มีเซอร์โวมันทำให้ รอบเดินเบาอ่ะมันจะเงียบกว่าท่อที่มันไม่มีเซอร์โวนะเพื่อนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวท่อที่มีเซอร์โวกับไม่มีเซอร์โวนะว่าเสียงมันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนรอบเดินเบารอบตัดหรือว่า รอบ 6,000 รอบอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเสียงของท่อที่มีเซอร์โวกับไม่มีเซอร์โวเนี่ยมันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ท่อ Akrapovic แบบมีเซอร์โวจะราคาประมาณ 40,000 บาทนะเพื่อนๆในท่อ Akrapovic แบบไม่มีเซอร์โวจะราคา 30,500 บาทเท่านั้นนะ
ก็ก่อนที่จะไปดูอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะเดี๋ยวเราไปดูท่อที่มีเซอร์โวก่อนดีกว่าว่ามันจะมีเสียงเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเสียง ท่อ Akrapovic แบบมีเซอร์โวนะเพื่อนเสียงรอบเดินเบาก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆถามว่าท่อที่มีเซอร์โวกับท่อที่ไม่มีเซอร์โวเนี่ย ข้อสังเกตมันสังเกตได้จากตรงไหนก็คือสังเกตได้จากตรงนี้เพื่อนท่อที่มีเซอร์โวตรงนี้คือจะเป็นในส่วนของเซอร์โวอ่ะตัวนี้คือเซอร์โวนะเพื่อนเนี่ยตัวเนี้ย ใช่ ซึ่งท่อ Akrapovic ที่มีเซอร์โวมันก็จะมี การ์ดอยู่ตรงนี้ให้นะในขณะที่ท่อที่แบบไม่มีเซอร์โวก็จะไม่มีอะไรเลยอย่างของผมอันนั้นเนอะเพื่อนๆ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นรอบเดินเบาของท่อ Akrapovic แบบมีเซอร์โวนะ เดี๋ยวเรามาดูสักประมาณ 6,000 รอบเดี๋ยวว่าเสียงท่อ Akrapovic แบบที่มีเซอร์โวมันจะ ดังมากน้อยแค่ไหนนะ อันนี้ก็จะเป็นรอบ 6,000 รอบของท่อ Akrapovic แบบมี servo นะเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูรอบตัดดีกว่าว่าเสียงมันจะเร้าใจมากน้อยแค่ไหนนะเพื่อนเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนท่อ Akrapovic แบบมี servo ก็เสียงจะค่อนข้างที่จะเพราะนะ สำหรับผมนะผมคิดว่าท่อ Akrapovic เนี่ยมันด้วยแบรนด์ของมันอ่ะมันเพราะอยู่แล้ว เสียงมันจะออกนุ่มๆหล่อๆหน่อยนะเดี๋ยวเราจะมาดู ท่อ Akrapovic แบบ ไม่มี servo มั่งดีกว่านะเพื่อนว่าเสียงรอบเดินเบารอบตัด แล้วก็ 6,000 รอบเนี่ยเสียงมันจะ ประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงรอบเดินเบาของท่อ Akrapovic แบบ ไม่มี servo นะเพื่อนหลายๆคนจะสังเกตได้ว่าท่อไม่มี servo จะตรงเนี้ยจะไม่มีคาร์บอนแล้วก็จะไม่มีตัว servo เซนเซอร์ servo อยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้คือแบบไม่มี servo นะครับเดี๋ยวเราให้ดูแบบมี servo ก่อนแบบมี servo ก็จะประมาณนั้นนะ ถ้าพูดถึงเรื่องความเหลืองนี่ไม่ต้องพูดถึงนะของเราใส่มาค่อนข้างที่จะนานมันก็เลยออกจะเหลืองหน่อยแต่ของคันนั้น เพิ่งใส่นะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นเสียงรอบเดินเบาของท่อ Akrapovic แบบไม่มี servo นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู 6,000 รอบดีกว่าว่าท่อ Akrapovic แบบไม่มี servo เสียงจะเป็นยังไงนะ6,000 รอบนะเพื่อน เดี๋ยวนะ โอเคประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเสียงท่อ Akrapovic 6,000 รอบแบบไม่มี servo นะเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูรอบตัดกันเลยดีกว่าว่าเสียงมันจะเป็นยังไงมันจะโหดมันจะดังกว่ามี servo ยังไงเนาะ ดูเลยดีกว่าเนาะ เสียงมันก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆต้องบอกว่าท่อ Akrapovic แบบ ไม่มี servo เสียงมันจะค่อนข้างที่จะดังกว่าท่อที่มี servo นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นก็คือ servo เนี่ยมันช่วยเปิดปิดคันเร่งแล้วก็เวลารอบเดินเบาอะเสียงมันจะค่อนข้างที่จะเบากว่าท่อไม่มี servo สรุปก็คือท่อที่มี servo มันจะหนึ่งเลยข้อดีของมันคือเวลาวิ่งอะ รอบต้นอะมันจะมามากกว่าท่อที่มันไม่มี servo นะเพื่อนๆในขณะที่ท่อที่ไม่มี servo เนี่ย เวลามันวิ่งอ่ะ จะได้ปลายมากกว่า ท่อที่มี servo นะ สรุปง่ายๆเลยก็คือท่อที่มี servo จะได้รอบต้นท่อที่ไม่มี servo เนี่ยจะได้รอบปลายนะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเวลาแนะนำเลยว่าถ้าสมมุติว่าใครที่อยู่ในหมู่บ้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าต้องการใช้เสียงเบาๆแต่ต้องการท่อ Akrapovic ก็แนะนำเป็นท่อ Akrapovic แบบที่มี servo นะเพื่อนเพราะว่าเวลารอบเดินเบาเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าท่อ Akrapovic แบบมี servo เสียงมันจะค่อนข้างที่จะเบากว่าท่อที่มันไม่มี servo นะ
อันนี้จะเป็นเสียงของท่อ Akrapovic แบบมี servo 6,000 รอบเดี๋ยวดูแบบไม่มี servo บ้างว่าเสียงจะเป็นไง
อันนี้
เสียงมันก็จะค่อนข้างจะต่างถูกป่ะพี่อันนี้มันจะแน่นกว่าถูกป่ะ ในขณะที่อันนี้มันจะเบากว่าเดี๋ยวเรามาดูรอบตัดดีกว่าว่าเป็นไงของท่อ Akrapovic แบบมี servo ประมาณนี้ โอเค
เดี๋ยวเอาสัก8,000สลับกัน
8,000 นะ โอเค 8,000 นะ เอาไหนก่อนอันนี้ก่อนนะแบบมี servo ก่อนนะ ประมาณนี้
ประมาณนี้
เสียงมันก็จะ ประมาณนี้ ก็สังเกตได้เลยว่าท่อ แบบมี servo เสียงค่อนข้างที่จะเงียบกว่าท่อที่มันไม่มี servo จากเท่าที่ฟังมาถือว่าพี่
ใช่
เนาะเสียงอันนี้มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะทุ้มมันจะ ดังกว่า
ดังกว่าดังกว่า
แต่ถ้าถามว่าเสียงมันอันไหนมันเพราะกว่ากันมันเสียงมันใกล้เคียงกันแต่ตรงมันต่างกันตรงที่ว่าไออันเนี้ยมันมี servo เวลามันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะดักเสียง
เวลาเราเปิดปิดจะมีลิ้น
มันจะลิ้น
อากาศ
มีลิ้นเปิดปิดทำให้เสียงอ่ะรอบเดินเบารอบอะไรพวกเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะเบากว่าท่อที่แบบไม่มี servo
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้เนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะ สำหรับคลิปหน้าใครอยากจะให้เรารีวิวเจ้า ZX6R คันนี้นะก็คอมเมนต์กันได้ที่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้แต่งเต็มแต่งสุดจริงๆเพื่อนๆก็คือ คันนี้ แต่งราคาแต่งก็จะเท่าราคารถแล้วนะเพื่อนก็สังเกตได้เลยจากปั๊มจากล้อจาก ปั๊มบนปั๊มล่างจากท่อนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ